ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัส หาดใหญ่ในครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี รถ ISUZU Spark เครื่อง 1.9 นะครับ เป็นตู้ทึบนะครับ แต่งหล่อไปซิ่งบรรทุกของครับ สำหรับลูกค้า ภาคธุรกิจครับ ประกอบ ในเชิงพาณิชย์ครับ จากกลุ่ม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ นี่มีเซลล์ที่บริการก็คือเซลล์อาร์ครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านบนนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ เบอร์โทรไว้นะครับก็ผม โอเคครับเซลล์อาร์เดี๋ยวผมให้ดูเซลล์อาร์นิดนึงครับ นี่ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เบอร์โทรไว้ครับ หากใครสนใจรถสไตล์แนวนี้ครับ เซลล์อาร์พร้อมยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดตัวรถกันครับ รถตัวนี้เป็น ISUZU Spark เกรด S นะครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยวแยกจากโคมไฟหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีเทาด้านนะครับ ส่วนโลโก้ ISUZU จะเป็นโครเมียมนะครับ มาดูล้อด้านข้างที่ว่าแต่งกันนะครับ ลายแม็กครับ สวยๆหล่อๆกันเลยครับ ดูซีรีส์ยางครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่24545 ZR18 นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะแยกจากกระจกมองข้างนะครับ มือจับก็จะเป็นสีเทา ดำนะครับ ตอนนี้เซลล์อากำลัง แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ นี่ก็ แต่งมาเรียบร้อยครับ เป็นยางของมิชลินนะครับ แต่งจบพร้อมใช้งานครับ แหนบด้านล่างครับ เสริมแหนบ ตู้ทึบเครื่อง 1.9 นะครับ พร้อมส่งมอบนะครับ ตอนนี้เซลล์พา เช็คแนะนำผลิตภัณฑ์ รอบๆการใช้งานนะครับ Spark 1.9 S นะครับ พร้อมส่งมอบวันนี้ครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ผมจะถ่ายรถออกจากโชว์รูมพร้อมแต่งแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับ หากใครสนใจก็ ติดตามตามลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ